ทุกคนทราบหรือยังว่าเมื่อตรวจสอบสิทธิ์เงินกระตุ้นเศรษฐกิจ หนึ่งหมื่น บาท กลุ่มผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปแล้ว บางรายพบว่าไม่ได้รับสิทธิ์ เนื่องจากไม่ผ่านเกณฑ์คุณสมบัติ การเข้าร่วมโครงการตามที่กระทรวงการคลังกำหนดค่ะ สามารถยื่นอุทธรณ์ได้นะคะ โดยหากผู้ที่ลงทะเบียนและยืนยันตัวตนผ่านแล้ว มองว่าผลการตรวจสอบไม่ถูกต้อง รัฐบาลได้เปิดช่องทางร้องเรียน เพื่ออุทธรณ์สิทธิ์การได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทเฟสสองไว้แล้ว ไว้ให้แล้วนะคะ โดยสามารถแจ้งอุทธรณ์สิทธิ์ผ่านเบอร์โทร หนึ่ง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  ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ โดยเจ้าหน้าที่จะนำข้อร้องเรียนที่โต้แย้งไปตรวจสอบ หลังจากนั้นตรวจสอบแล้วพบว่าผ่านเกณฑ์คุณสมบัติ ได้รับเงินกระตุ้นเศรษฐกิจเฟสสอง จะได้รับเงินในการโอนเงินซ้ำในรอบต่อไปค่ะ ซึ่งจะมีการโอนเงินรอบเก็บตกทั้งสามรอบ หากผ่านจากกำหนดการทั้งสามรอบแล้ว จะยุติการโอนเงินทันทีค่ะ ดังนั้นรีบตรวจสอบสิทธิ์ของตนเอง ผ่านแอปทางรัฐ หากได้สิทธิ์ต้องผูกพร้อมเพย์เลขบัตรประชาชนให้พร้อม หรือหากไม่ได้รับสิทธิ์สามารถยื่นอุทธรณ์ได้ตามช่องทางที่แจ้งไว้ได้เลยนะคะ